คณะรัฐมนตรีรับทราบหลักการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ถึง 69 ปีเป็นเดือนละ 700 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีเป็นเดือนละ 850 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีเดือนละ 1,000 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปเดือนละ 1,250 บาท พร้อมปรับเบี้ยผู้พิการเพิ่มเป็น 1,000 บาท วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรว่าคณะรัฐมนตรีรับทราบข้อเสนอเรื่องการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยกลุ่มผู้สูงอายุปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอายุ 60-69 ปีเป็นเดือนละ 700 บาทจาก 600 บาท อายุ 70-79 ปีเป็นเดือนละ 850 จาก 700 บาทอายุ 80-89 ปีเดือนละ 1,000 บาทจาก 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปเดือนละ 1,250 บาทจาก 1,000 บาท ขณะที่กลุ่มผู้พิการปรับเพิ่มเป็น 1,000 บาทจาก 800 บาท โดยให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการให้คำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและให้นำกลับเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบอีกครั้ง อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่คณะรัฐมนตรีรับทราบหลักเกณฑ์ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพสูงสุด 1,250 บาท เดือนพิการเพิ่มเป็น 1,000 บาท ข่าวที่เกี่ยวข้องคณะรัฐมนตรีรับทราบหลักเกณฑ์ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพสูงสุด 1,250 บาท เดือนพิการเพิ่มเป็น 1,000 บาท ตามข่าวก่อนใครได้ที่ เว็บไซต์ www.thairath.co.th Line Official ไทยรัฐ